สวัสดีครับ ผมมีแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 สิงหาคมมานำเสนอครับ เรียงเบอร์แม่น้ำหนึ่งครับ นี่คืองวดวันที่ 16 กรกฎาคมครับ หวยออก 367 336 21 นี่เลขท้ายครับ เลขหน้าเลขท้าย มหาฤกษ์เด่น 1 สิงหาคม มี 9 มี 9 มี 5 มี 7 มี 3 มหาฤกษ์เด่นงวดที่แล้วครับ มี 6 มี 3 มี 9 มี 0 เข้าไปที่ 63 ครับ มาตามต่อครับ งวดที่ 1 สิงหาคม จะเดินดีบ่ครับ 95 93 97 35 39 37 เพื่อนคู่คิด 936 618 มี 52 51 35 18 08 35 ครับ บัวทอง 791 94 91 92 บัวทองนี่ก็บ่เข้าครับ มาตามต่อครับว่างวดนี้จะเข้าบ่ หลังปกครับ รัฐบาลไทย 1 สิงหาคม 67 เลขธูป 93 37 จะเป็น 93 97 73 79 เอาครับ มาเบิ่งผลงานงวดที่แล้วครับ เลขธูปผลงานงวดที่แล้วเข้าไปที่ 36 ครับ เข้าไปที่เลขบน มาตามต่อครับ งวดนี้ให้ 739 เลขธูป 1 สิงหาคมครับ ว่าจะเดินดีอีกบ่ สิงห์เหนือให้เด่น 7 ครับ มี 07 57 67 เสือใต้ให้เด่น 3 มี 30 39 38 โชคลาภพีระมิดงวดที่แล้วบ่เข้าครับ มาตามต่อครับ งวดที่ 1 สิงหาคม 67 มี 34 10 72 78 82 16 74 64 54 15 พญาคันคากครับ ให้เด่น 9 90 98 97 96 เลขเด่นนี่เข้าครับ แต่เลขจับนี่บ่เข้าครับ นี่คือผลงานที่แล้วครับ พญาคันคากให้เด่น 6 เข้าไปที่ 6 บนครับ มาเบิ่งงวดนี้ครับ งวดที่ 1 สิงหาคมครับ ให้เด่น 9 จะมาบ่ครับ 9 เด่นหลักร้อย มี 9 มี 7 มี 5 งวดที่แล้วบ่เข้าครับ เลขเด่นครับ หลักร้อยครับ เอาให้รวย เด่น 5 มี 56 59 50 58 นี่คือผลงานงวดที่แล้วครับ เอาให้รวย เข้าไปที่ 36 ครับ มาตามต่อครับ เอาให้รวย มี 5 มี 6 มี 56 59 50 58 ครับ โชครวยรายวันลุ้นโดนใจ เอาครับ ไปพิจารณาเบิ่งครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 สิงหาคมครับ ส่วนมากเลขเด่นก็จะมี 9 มี 5 มี 3 มี 7 ชนกันที่ 73 ครับเนี่ย นี่ก็ 7 นี่ 3 นี่มี 7 กับ 8 เด่น 9 เด่น 9 มี 5 59 ส่วนมากนี่ชนกันที่ 9 ครับ กับ 7 เอาครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอให้มีแต่ความสุข มั่งมีศรีสุขครับ สวัสดีครับ